นี่คือหนังเค็ม หนังเค็มหนังควาย Buffalo Buffalo skin Skin buffalo. นี่ ได้ ได้ โอ้ ขาวงามขนาดเลย
ถูกไหม กินอมเอา
แซ่บ
ไม่ได้กินก็เธอโต
ครับ แล้ว อันนี้ยังไม่สุก เอาหน่อย
จุเอาหน่อยยังพออยู่บ่ ฮะ
อีกนิดนึง ทำทุบหนังควายครับ
ไม่ได้เหรอ
ได้แล้ว เตอร์ชิมดูสิครับ
แกะยังไงถ้ามันร้อน
ก็บีกินไงครับ
บียังไง ทำไมเนี่ย
หั่นกิน หั่นกิน มันไม่ร้อน
ฉีกเหรอ
ฉีกเอา ฉีกเอา แล้วก็อมเคี้ยว
อ้าว มันเหนียว เหนียวมากเลย
เหนียวมากเลยบะ ควรทั้งหมดละ คือการจีหนังเค็ม ว้าว
เอาไหมพ่อ ต่อก่อนลูก ตอนนึงก็ได้
ได้เลยครับ ได้แล้ว
เอาไหมพ่อต่อ พอ
โอ้ เลิศมาก
พี่กินข้าวเป็นเพื่อนพ่อเหรอลูก มีปลาเนี่ยลูก เคี้ยวเลย ถ้าพี่เคี้ยวได้เคี้ยวเลย เดี๋ยวเราอบเอาลูก เผ็ดนะ เผ็ดนะ
เตอร์เคยกินครั้งแรก
พี่ พี่จาน ฮะ ไปกินปลา หนังไม่อร่อยกว่าหรอ
ถ้าอยากเลี้ยงไก่ชนให้มันเก่งนะต้องหัดกินหนังเค็ม
ต้องเอาอะไร
เตอร์ต้องหัดกินหนังเค็ม ใช่
ฮะ
ช่องพี่สไปเอพี ล้างมือ ล้างมือ
ลูกไปเอาลูกไปเอาช่วยมินั่นตัวกูอยู่นั่นไม่ได้กลัวอะไร
เอาอะไรเตอร์
น้ำล้างมือ
เอาอะไรครับ
น้ำล้างมือครับ
ก็ง่ายเดินไปง่ายครับ
เฮ้ยมีเส้นเหรอ
ทำข้าวปุ้นลูกกินไหม
เอาด้วย
แล้วหนูทำข้าวปุ้นอร่อยไหม
น้องสาวเอาข้าวไหมลูก กินตรงนี้เหรอคะ เอาข้าวไหม
เอาลูก กินก่อน ถ้าหมดก็หล่นเด้อ
ที่ลูกคิดไง
แก้มอันไหนอะ
ไฟอ่อนไปไหม
บอก
เอาไปคีบกันนะมันจะ คีบคีบ ที่เราจะพูดจะคีบกับ
<laughs>
จ้างมาไว้ตรงนี้นะ
<laughs>
ก็หวาน
พ่อบอก
คือเอาไปเข้าเมื่อคืน
ไม่ ที่เข้าไปนั่งอยู่เอาไว้นะ
อร่อยไหมข้าวปุ้นอ่ะ เอาส้อมไหมลูกอ่ะ นี่หมุนให้ดีๆ ระวังมันดีดใส่ตาเด้อ